บ่21บ่ได้เอา
2517
มี2517แล้วก็117ว่าเอาลงล่าง
ครับ
ว่ามันดับบน
เจ็ดดับ
3มันดับล่าง
พี่น้องโอ้ดี สิโศกสิมันอยู่ที่เนาะ5225
5225
มันได้เป็นเลข4คู่หนึง
เลข4คู่เลข
วันนี้ไม่จะครัวครับป่ะ
เลขนี่ก็4คู่คือกัน
วันนี้บ่ท่านได้ฝันเอาคำนวณไปก่อน
เออเอาล่างไปก่อน
เอาล่าง
โอ้เอาล่างไป
อันนี้เป็นชุดล่างอย่างเดียวมันบ่
ชุดล่างอย่างเดียวเด้อ ชุดบนให้3ตัว หางเดียวกัน
แห้งจัง
ไปกวดเอาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ไปกวดเอาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเด้อ
งวดที่ผ่านมามันเขาเลขฝันเนาะป่ะ
เขาเรียกฝันงวดผ่านมา เลขคำนวณบ่เขามัน นี่ว่าอัน30นั่น3แล้วมันดับ
ครับ
บ้านนี้ก็เลยเอาอัน0ใส่โอ้ก็เลยเอา2ใส่ ก็จะได้อัน20
ครับ
บัดเมื่อนั้นมาฝัน ว่าเสียนโทรไปบอกพ่อสออยู่
ครับ
ซื้อ52ล่างตัวเดียวบ่กลับเลยไหม
โอ้ย
กลับ
ได้ไหมล่ะพ่อ
ย่ายจมพ่อบานหยังบ่แล้วซื้อล่างอย่างเดียวไหมมันออกบน
บ่ขึ้นบนเลย
เนาะ
ผู้ใดสิมาจ่ายติ
ไปได้สิมาจ่ายให้
นายเนาะ
เพิ่นเน้นล่าง
มันใจล่างบ่
ก็เลยมาซื้อล่างคือเพิ่น
เออก็เลยซื้อล่างบ่กลับพร้อม
โอ้แอนเดอร์ซินเลยบ่จ่ายเลย
แอนแต่สิ้นบ่จ่ายเลยโอ้ยหานี่หามันเลยกัน
นอกลุ่มล่างเลยติ
คือมั่นใจพ่อนะพ่อเนาะ
เพราะเรามั่นใจเห็นว่า
เลขถือข้างบ่ได้เงินตัวนี้
ที่มาถ่ายทำเราแต่ก่อนคือกัน
เราสิเป็นจี้ล่ะเราสิมั่นใจ แต่ว่าคันเขานี่เป้งเลย
เคยจนได้สร้างศาลาเนาะยังใครบ่คักแล้ว
แล้วก็บ่ได้อันนี้ก็คือกันเด้อก็บ่ได้กลับคือกัน
นั่นนี่
แต่ว่าแล้วแต่ FC สิครับ
แล้วล่ะบ่พอ
ขอนะครับ
ขอปากกานำ
สิกลับเอา
FC กลับเอาได้อ ตามนั้นล่ะ แต่ว่าหัน
สามตัวหางเดียวบ่ว่า
สามตัวหางเดียวแม่น
ให้แต่สามตัวไปก่อนแม่นบ่
วิ่งหา
ให้สามตัวไปก่อน
วิ่งห้า
วิ่งหาเด้อ
วิ่ง
หามาคือเก่าบ่พอ
มาคือเก่า คันบ่ติดหาก็บ่ถืออีกแล้วเลข
บ่
หามื้อนี้ไปไสมาไสบ่พ่อ
หากับสามนี่บ่หนีเด้อ
วิ่ง
ยังอยู่
อีหลี
หาเม็ดเดียว
วิ่งหาตัวเดียวบนล่าง5เม็ดเดียวบนล่าง
517
บนล่าง
อันนี้คือสองตัว
ครับ
ครับมีสี่คู่ที่หางจับคู่แล้ว
มักแต่หน่อยๆแข็งๆจังซี่ล่ะ
517
แต่ว่าบ่ต้องกลับ
บ่ต้อง
บ่ต้องกลับเด้อ
จะกลับ
ตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
กลับก็บ่ให้กลับ
แต่ว่า FC สิกลับก็แล้วแต่ดอกว่ากันอยาก
สี่ตัวนี่เป็นชุดล่างมันบ่อาจารย์
สี่ตัวนี่เป็นชุดล่าง
ขึ้นทางเทิงได้บ่ครับ
ได้คือกันแต่ว่าบ่ต้องกลับ
ห้าหมุนมัน
ก็เอาไว้จังซั่นว่าซั่นให้เพิ่น
ตัวนั้นเอาไว้
แยกเอา
บ่ให้หมุนเลยบ่พ่อ
เดี๋ยวอัน ลังเทียโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสิมา
โอ้สิมีก๊อกสองอยู่
สิลังเทียสิมาตัดออกซุ่มสี่หาง
พุ่นแล้วสิตัดอีกนี่
จังมันจังสิเป๊ะนะให้ไปจับลอตเตอรี่เบิ่งก่อน
ยังมีสรุปอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมันสิคืองวดเมื่อกี้นี่นะ
รอบความฝันอีก
มารอบเดียวแม่นบ่
รอย่ำฝัน
นั่นก็บ่อนนั่นซ้ำ
มาเบิ่งหนึง
ว่าสิโทรไปอยู่ว่าสิโทรไปหาพศอยู่
วันนี้สิมาโค้งสุดท้ายอยู่งวดนี้
อันเนี้ย
ตาแดงนี่เนาะ
บาดนี้ฝันขึ้นสุดท้ายเนาะ52
มีคนมาบอกบ่พ่อ
ฮะมีอันในฝันนั่นเดียว
จะมาบอก โอ้เสียดายเอาขึ้นข้างเทิงเนาะ
ผู้ชายเด้52ว่าซั่น
เพิ่นบัง
ซื้อรถล่างอย่างเดียวว่าซั่น
พูดอ่ะ
ไว้ก็
เป็นตัวเฮาเลยว่าซั่น
วันที่
เพิ่นบัง
พอดีวันที่หนึ่งก็ใส่เลย
เนาะ
52ล่างอย่างเดียวเลยบ่กลับบ่ขึ้นบนแล้วก็บ่กลับ
มาวันที่เท่าใดมันก็ซ้ำโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่น
เอามาใกล้
วันที่
บ่แล้ว
วันที่31กันมาวันที่31ก็โอเค
ได้เลย
ได้เลย ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เนาะเอาวันนี้เอาไหม
เน้นไปตัวใดนี่บ่ทันเน้น
อันนั้นเน้น3 37กับ57
เน้น37
37กับ57นี่แหละ
37
พอเพิ่นบอกบ่ให้กลับกลับนำในเด้อพี่น้อง
กลับในเด้อ
บนล่างนำ
บางหันเราก็ซื้อแต่ล่าง
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้รถลอตเตอรี่ไปหาซื้อไว้เลยในเลข4คู่นี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันยังไปที่กันเห็น57กับ37ก็เอาไว้ได้หลายใบจังหน่อย
นี่ตัวใดกวดเอาเลยบ่
37เอาหลาย
หลายๆกวดเอาเลยบ่ว่า
ว่าจงไว้ให้เขาเจ้าน้ำเนี้ยเห็นว่าอะไร <laughs> เย้าผู้เดียวหลาย
ๆโอ้มักได้หน่อย
กวดเอาเลยเด้อพี่น้อง
งวดก่อนกับ4คู่คือกันงวดก่อนกับ4คู่
เอาให้เราเบิ่ง
แต่ว่างวดนี้นี่มีเท่าใดเหมาให้หมดบ่อาจารย์
ไม่ว่าจะไปหาเบิ่งลอตเตอรี่อยู่เนี่ย
37 57
สไตล์
โอ้ยลอตเตอรี่ไปซื้ออัน
ๆใส่เบอร์โทรบ่พ่อ
ซื้อ253ไว้นะ
ใส่เบอร์โทรบ่ใส่โลด
บ่ต้องใส่
ใส่เบอร์โทรเนาะ
เบอร์โทรบ่ได้พักผ่อนมาสั่นแล้วว่า
เอาพอยกให้นะครับ แม่นบ่
เบิ่งซะก่อน
ตรวจสอบกันเด้ออาจารย์เลย
แม่น
เอาพี่น้อง
เด้อ
ก๊อกสอง
หาจับลอตเตอรี่ไว้
ก๊อกสองพ่อแล้วสิย้ำให้เด็ดเด็ด
เออก๊อกสองมันก็สิเหลือน้อยลงไปนั่น
มาอยู่นิ่งๆได้ออาจารย์
ขอบคุณพ่อแยกครับพี่นะครับ
ตัดเอาเนาะ
เอาพี่น้อง ตัวมักตัวชอบของพ่อสมบัติตัวใดครับ
ตัว37กับ57
37 57นะครับ ตัวลงทุนเนาะครับเนาะ
ตัวลงทุนหาจับลอตเตอรี่ไว้เลย
กวดไว้หลาย
เอาจงไว้ให้เขาเจ้านำเนี่ย
มันมีตัวใดเอามา
ๆร้อยย้ำฟันบัดนี้
รอย่ำฝัน พอดีฝันแล้วก็สิ รอคงจุดท้ายจังมาเอาฝันก็ได้ครับนำแล้วก็สิตัด
อ่า
รอโค้งสุดท้ายพุ่นละสิมา
คนนี้ลง
ที่ละพ่อ
อีกรอบ
น้ำเล่าให้
เล่าฝันแล้วนำเล่ากับฝันแม่นอยู่ดิแต่ว่าเพิ่นแห่งมาบาลางเนาะ
เอากระดาษ
โอ้มาลางอย่างเดียวนี่ติ
เพิ่นก็มาวัดใจนั้นสิกล้าบวกบ่สิว่า
เพิ่นบังเพิ่นบัง
เพิ่นบังไว้
เอาโชคได้
ลางแน่นอนนะวะ ออกมาห้องกากเลย
พ่อ ตัวใดที่ให้ไปหากวดเอาลอตเตอรี่นะ
เอา57กับ37นั่นล่ะ บ่ต้องกลับเด้อ
57 37บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
มีเท่าใด
เลขสี่ตัวบ่ต้องกลับจักตัวนะ
มีตัวใดแน่จ้า
มี37 57แล้วก็38 58
ตัวเน้นตัวหนัก
57กับ37
57 37
แม่น
มีเท่าใดกวดเอาเมดเลยเด้อว่าซั่น
หนึ่ง
พอแล้วว่า
โอ้16 มิถุนายนนะครับงวดวันที่16เด้อพี่น้อง
16 มิ.ย.67จัดหนักจัดเต็ม
สามตัวมีบ่อาจารย์
อะ
สามตัว
สามตัวครับสามตัว
517นั่นล่ะ
517มันบ่ครับ
แม่น517
เท่านี้เนาะครับ
เท่านั้น
สองตัวเน้นตัวได้ครับสองตัว
สองตัวตัวบนและล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
ล่าง
เทิงบนเทิงล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง57บนกับ57คือกันได้ตัดออกมานั่น
บน 57ล่าง57
น่าน
แม่นแต่ว่าหัน หลักร้อยหาใส่เอา อยู่ในหันมันเป็นหลักร้อย แต่ว่ามันหันดับนะ
โอ้ลักลอยดับก็เลยบ่จับ
แม่นรับร้อยมันดับหานะ
16 มิถุนายนนะครับ
ครับถ่ายคลิปก็ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่ให้
อาจารย์
ครับ
แนวทางครับ
สมบัตินะครับ
ขอให้สุขๆมันๆ